โตจริงไม่จริง เพราะอะไร วันหนึ่งเมื่อคุณได้พบกับคำพูดที่ใช่ใช่คำพูดที่เจาะลึกเข้าไปถึงจิตวิญญาณของคุณ มันจะระเบิดออกมาพลังชนิดนั้น แล้วคุณจะไม่กลัวอะไรที่จะทำธุรกิจ คุณจะเหมือนผู้นำที่ยืนอยู่ที่นั่งอยู่ตรงโน้น อย่างคุณสินี ยกตัวอย่างคุณสินี ไปทุกที่เลยที่เขาสามารถไปได้ เขาไปคนเดียวนะ ขับรถไปคนเดียว คุณสินีช่วยยืนหน่อยนะครับ สวยไหมครับปรบมือให้หน่อย เป็นวันนี้เป็นกรรมการด้วย
สวยๆเงี้ยอาจารย์จะบอก
เดี๋ยววันนี้โผล่ที่ อุบล วันนี้โผล่สุโขทัย วันนี้โผล่นครสวรรค์ ผู้หญิงคนเดียวอ่ะ ทำไมเขาถึงตัดสินใจ สร้างธุรกิจแบบนั้น เพราะว่าเขาได้มองเห็นภาพของตัวเองประสบความสำเร็จใน Perfect Life เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำในวันนี้ วันข้างหน้าเขาไม่ต้องทำมันอีก ฉะนั้นเนี่ย มันจึงเป็นเรื่องที่คุณและพวกเราผู้นำทุกคนต้อง ตกผลึกให้ได้ว่าการทำ Perfect Life เนี่ย คุณมีเหตุผลสำคัญให้กับตัวเองยังไง ถ้าคุณถามตัวเองได้ชัดๆว่าทำธุรกิจ Perfect Life เพราะอะไร ถ้าคุณมีเหตุผลที่แท้ เหตุผลที่ใช่จริงๆ ทำเพื่อจะส่งลูกสาวเรียนหนังสือให้จบ ทำเพื่อจะซื้อบ้านในฝันให้กับนาราวดี หมายถึงผมเนี่ย หมายถึงผมเนี่ย อันนี้หมายถึงผมเนี่ย ที่ยังยืนหยัดอยู่เนี่ย คือจะซื้อบ้านให้เขาให้ได้ เขาบอกว่าบ้านหลังเดิมไม่อยากจะอยู่ อยากจะอยู่บ้านใหม่ นะ ผมก็ตกลงแล้วว่าจะซื้อให้เขาใหม่ คือจริงๆเนี่ยเราไม่มีหนี้สินเลยนะ เรากำลังสบายนะครับ ผม ผมกับเขากำลังสบายตอนเนี้ย จากการทำ Perfect Life นี่เรากำลังสบาย เราอยู่ในจุดที่เราอยู่ใน safe zone แล้ว
ส่งคนเรียนสี่คน
เข้ามาเขาส่งหลานเรียนจบไปสี่คนแล้ว จากการที่เขาทำธุรกิจเนี่ยนะครับอ่ะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ เอ่อ The List เนี่ย เป็นบัญชีรายชื่อซึ่งผมจะมีแจกคุณหลังจากที่